เข้าป่าหาเห็ดช่วงเช้าวันเสาร์ครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มวายแหน่แล้วล่ะครับ บ่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าก็ลองมาหาเบิ่งวันหยุดครับพี่น้อง สิโชคสิหมานหรือบ่ ไปลุ้นนำกันเด้อครับ
มา มา ตามมา
ไป
ที่เก่า
ทีมงาน มื้อนี้ตื่นสาย
มาสายๆ เนี่ย
สองดอก
เตี้ย ช่วงนี้เห็ดก็ออกห่างแล้วพี่น้อง แต่ก็มาคือเก่า แจ้งแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังมืดอยู่ในป่า เห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆ เห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆ โอ้ย สองดอก น้อยๆ กว่านี้ เห็ดผึ้ง ผึ้งข้าม ผึ้งข้าวสารครับ เห็ดผึ้งข้าวสารครับ เห็ดปวกดอกเดียว
สองดอก
ช่วงนี้มีแต่เห็ดนี่แหละครับพี่น้อง เห็ดโซเซเว สองดอก เห็ดโซเซเว แต่อันนี้บ่แม่นเด้อ เห็ดเบื่อ สองดอก อยู่เงาไม้ โอ้ สามดอก สี่ดอกตัวนี้ เห็ดผึ้งสวิงครับ ช่วงนี้ มีส่ำนี้แหละครับ สองดอกครับ โซเซเว เห็ดผึ้งสวิงครับ นี่เห็ดผึ้งข้าวสาร มีแต่ดอกรุ่นนี้แหละครับ นี่เป็นเห็ดปวกดอกเดียวครับ ดอกบ่ใหญ่ดอก โอ้ ดอกนี้อย่างใหญ่เลย สองดอกครับ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งสวิง ดอกหนึ่งครับ โซเซเว เห็ดเผิ้งสวิง เห็ดเผิ้งเตี้ยครับ สามดอก เห็ดเผิ้งเตี้ย เห็ดเผิ้งเตี้ยครับ เห็ดเผิ้งเตี้ย เห็ดเผิ้งเตี้ย เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเตี้ยครับ
นี่ให้ดอกหนึ่ง เผิ้งเตี้ย ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
อ๋อ อยู่ไส อยู่ไส
โอ้ย นั่น
โอ้ นี่หงายท้อง
ท้องตะละแงก
อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง อยู่ไสกระโดดเข้าไปเก็บแล้ว นี่แต่เห็ดแบบนี้แหละครับ เห็ดเผิ้งสวิง สวอสเว นี่เป็นเห็ดเผิ้งเตี้ยครับ ดอกน้อยๆ งามๆ ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งเตี้ย เห็ดละโงกครับพี่น้อง จุ่มเดียวโดดๆ เลย เห็ดเผิ้งเตี้ยครับ สองดอก อ๋อ นี่ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้ว อ๋อ สามสี่ดอกครับ เห็ดเผิ้งเตี้ย พี่น้อง พ้อแล้ว เห็ดละโงก ละโงกขาวครับ ดอกงามๆ เลย กำลังจุ่มๆ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอก จุ่มๆงามๆ นี่ครับ เบิ่งผลงานครับ เครื่องกระตาพอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็เห็ดโซสะแวเห็ดเผิงสวิงครับ พี่น้องก็หาหลายหลายหมานไผหมานมันครับ ได้ส่ำนี้แหละครับพอได้แกงอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ